ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
รดน้ำข่าอยู่ครับ
นี่มันกี่โมงแล้วคะทำไมรถสมืดเลย
อ๋อ
มารถแต่เช้าเลยเหรอะคะ
ครับ
อันนี้มันตอนเช้าหรือตอนเย็นคะ
ตอนเย็นครับตอนนี้
เวลากี่โมงแล้วคะ
ผมก็ดูไม่ได้ว่ากี่โมงครับเนี่ย น่าจะทุ่มนึงแล้วมั้งครับ
อ๋อเอาแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านนะคะ
อ๋อ ผมต้องดูแลต้นไม้ผมเหมือนลูกครับ ต้องคอยรดคอยดูแลครับ เอาใจใส่เขาครับ
มืดแล้วกลับบ้านเถอะ
ครับผม อีกสักพักก็คงกลับแล้วครับ ต้องรดน้ำดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ เราปลูกเขาแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นก็สู้ๆนะคะ หวังว่าผลผลิตจะออกมางอกงาม
ขอบคุณมากเลยครับผม
ชีส ไหนยิ้มสิคะ ยิ้มสวยๆ เติมพลัง
สู้ สู้ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับผม